สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้เกี่ยวข้าวคูโบต้า คันเล็ก แล้วเมื่อคืนก็ได้เกี่ยวนะครับ เห็นว่า ผู้ใดมีรถมีลานะครับต้องเห็นใจชาวนานำนะครับบ่แม่นว่าสินัดไว้แล้วบ่มานะครับบ่แม่น นะครับต้องเห็นใจกันนำนะครับ ก็เข้าใจนะครับว่า งานหลายนะครับช่วงนี้ก็บ่แม่นว่าเฮาไปเว้าไว้มื้อสองมื้อนะมาเว้าเป็น อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับต้องเห็นใจนำนะครับต้องไป ต้องมานะครับบ่แม่นว่าเว้าไว้แล้วรับปากรับคำไว้แล้วว่า ผลสุดท้ายก็คือแห้วนะครับ เข้าใจนะครับว่างานหลายนะครับ ช่วงนี้นะครับเข้าใจนะครับพี่น้อง ก็ฝากไว้นำนะครับผู้ใดมีรถมีลานะครับต้องเห็นใจ พี่น้องชาวนานำนะครับบ่แม่นว่ามีรถแล้วจะไปเกี่ยวใส่ก็ได้มันบ่แม่นนะครับนัดไว้แล้วก็ต้องมานะครับบ่แม่นว่าเด็กน้อยคุยกันนะครับฝากไว้นำแน่นะครับพี่น้อง ผู้ใดมีรถมีลาก็ได้นะครับ ผู้ใดกำลังหารถนะครับเราต้องหารถที่ว่ามั่นใจอีหลีนะครับ ที่ว่าสิไปได้นะครับปีนี้ เว้าคันนี้ไว้บ่มา เขาเจ้าก็สิว่าปีหน้ามึงอย่ามาขี่ใส่หน้ากูเขาเจ้าก็สิว่าจั่งซี้ล่ะนะครับพี่น้องก็คือเฮา การเกี่ยวข้าวดีบ่ดีนั่นนะครับนะครับฝากไว้นำแน่นะครับพี่น้องผู้ใดมีรถมีลาก็ได้นะครับต้องเห็นใจชาวนานำนัดไว้แล้วก็ต้องมานะครับฝากไว้นำแน่นะครับเบิ่งกันต่อนะครับ นี่ครับ รถ เกี่ยวคูโบต้า70นะครับ ฝากไว้นำพี่น้องผู้ใด มีรถมีลานะครับต้องเห็นใจชาวนานะครับที่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้ถ่ารถ นะครับผลสุดท้ายก็ต้องได้ไปแจกพี่แจกน้องกิน นะมันจะเป็นคือยังสุดปีกายนี่แหละนะครับพี่น้อง ต้มไก่ไว้แล้ว รถบ่มานะครับได้ไปแจกพี่แจกน้องกิน นะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากถึงรถหลายๆ คันนะครับ ผู้ใดมีรถมีลานะครับ ก็เห็นใจชาวนานำนะครับ นัดไว้แล้วก็ต้องมานะครับ บ่แม่นว่าเสยนะครับ เพราะฉะนั้นไปนาอื่นต่อนะครับ บ่แม่นนะครับ ก็ฝากไว้นำแน่นะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ